สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเป็ดอีกแล้ว แบบ คอลเลคชันมีแต่เป็ดเสื้อนะคะมีแต่เป็ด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  วันนี้พันจะมาทำ challenge กัน แคปชั่น แชะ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  ไปเรื่อยๆนะคะแคปชั่น วันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเอาสกูชี่ไปแช่ตู้เย็น มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องขนาดนี้แหละ channel เนี้ย พันอยากไปทะเล อยากไปทะเล ช่างมันนะคะตบมือ ไม่มีใครตบ เรามาดูสกุชี่ที่จะไปแช่กันเลยค่ะ ตอนแรกพี่แช่ไปแล้วนะคะหนึ่งอันก็คือรองเท้าคาบิตอนนี้กำลังแช่อยู่ แช่ไปแล้วแหละไปเอามาดูดีกว่า มาแล้วค่ะ มันก็แข็งแล้วก็กลิ่นเหม็นๆนะเพราะว่าตู้เย็นพี่ก็มีของเยอะ เอื้อเนื้อแน่นมาก วิสโลกว่าเก่าอีกอะ สโลอะ แต่ก่อนไม่สโลเท่านี้เลยนะ เฮ้ย มันโอเคอะแก เจ็บ ชนมาชนตู้ มันสโลมากเลยนะแก มันเล็กมากอะดูในเนี้ย สโลมาก เมื่อกี้น่าตลกมากอะน่าเล็กอะ น่ารัก แคปชั่น มาอีกละ ต่อมานะคะที่ยังไม่ได้แช่นะก็จะเป็นโดเรมอน แล้วก็กะว่าจะไปแช่ด้วย ดีนะคะ ต่อมาก็จะเป็นบันขาว มัชบันก็ได้นะคะ แล้วแต่หลายๆคนจะเรียก นี่เลย แบบเอียงค่ะ มันดำมากเลยแล้วก็หมีภูนะคะ แช่ทั้งถุงเนี้ย ก็ซอง แช่ทั้งถุงอะ ถ้าไม่แช่ทั้งถุงพี่กลัวกลิ่นมันจะหายไปอีกนะคะ เพราะกลิ่นเหม็นมันจะเข้ามาแทนที่ หรือเปล่า เมียวเขียนหน้าโอ๊ย เจ็บ มุดใต้น้ำกัน ไม่เห็นมีอะไร <gasps> ดูสิ ไม่เห็นมีอะไรเลย สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราไปแช่ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะคะว่าผลออกมาแล้วมันจะเป็นอะไรสำหรับวันนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะคะ นี่กด subscribe channel นี้ บ๊ายบาย Caption ถ่ายเยอะเลยค่ะ ถ่ายเยอะๆค่ะ